ครับสวัสดี FC นะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศ 136 นะครับประเทศทั่วโลก วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาดูสัญลักษณ์นะครับ เป็นเส้นนี่แหละที่อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินพุธนะครับ ก็เลยเขียนว่าเป็นเส้นเนินพุธนี่แหละวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าบท นะครับการพยากรณ์หรือตำราเนี่ยจะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือนะครับ เส้นหลักก็จะมีเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจหรือเส้นจิตใจ เส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตที่ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ จะต้องไม่ขาดนะครับ เส้นไม่ขาดไม่เป็นเกาะ นะครับ ไม่เป็นโซ่ แล้วก็เส้นชีวิตก็จะยาวมาจนถึงข้อมือ อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงบุคคลนะครับ จะเป็นบุคคลที่อายุยืนยาวนี่แหละ นะครับ อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไปนะครับ ทีนี้เส้นที่ดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ เส้นไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ทีนี้เส้นไม่ดีเป็นยังไง เส้นไม่ดีก็จะมีลักษณะเส้นที่ตัดขวางลักษณะนี้นะครับ ตัดขวางก็คืออุปสรรคนี่แหละ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ หรือลักษณะเส้นที่เป็นเกาะเกิดขึ้นนะครับ เกาะหมายถึงอะไรนะครับ เกาะ ก็จะหมายถึงลักษณะนะครับที่ มีโรคมีภัยเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้กรวยไตนะครับ ถือว่าไม่ดี หรือลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งมานะครับ ลักษณะนี้แล้วก็ เส้นขาดไม่ต่อกัน อันนี้การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ เส้นที่จะสามารถคุ้มครองคุ้มภัยได้ก็จะมีเส้นแบบนี้แหละ นะครับ เส้นพี่เลี้ยงนะครับเขาเรียก อยู่ขนาบข้างกับเส้นที่ขาดก็ถือว่าดีแบบไหนก็คือ จากอุบัติเหตุนะครับ ก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาเนี่ยนะครับ ตามตำรา ทีนี้เส้นที่2เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง ตามตำราเส้นสมองนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดดีนะครับ แต่ว่าถ้าเส้นสมองที่ดีจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะเหมือนกันนะครับ ก็จะดี เส้นที่3ก็คืออยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ย ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ เขาบอกว่าปลายเส้นใจนี่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับ หรือใต้นิ้วชี้นี่ก็จะถือว่าดี ดีแบบไหนนะครับ ดีก็คือเป็นบุคคลที่ มีโอกาสนะครับ ที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ลักษณะนี้ เพราะว่าเส้นเนินนี้เขาเรียกว่าเนินครอบครัวนะครับ เนินครอบครัว หรือเนินคุณธรรมเนี่ยแหละ บุคคลที่มีเนินนะครับพฤหัสกว้างก็จะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจสูงนะครับ ทีนี้มาดู เส้นเนินพุธนะครับ ที่ขึ้นใต้นิ้วก้อยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าเนินพุธนะครับ ทีนี้เวลาเลือกงานนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดเกี่ยวกับเนินพุธนี่แหละเขาบอกว่าการงานที่คนมีเส้น พุธชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นงานที่เป็นเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับนายหน้า เลขานะครับหรือนักพูดหรือเซลล์นั่นแหละจะดีนะครับลักษณะ เส้นพุธนะครับที่ชัด ทีนี้นะครับ ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่า1นะครับจะเป็นบุคคลที่พูดจาดีนะครับมีหลักการ 2 ก็คือเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับ 3เขาเรียกว่าค้าขายดีมีกำไรนะครับลักษณะ ลายมือลายเส้นแบบนี้นะครับข้อที่4ถ้าเป็นนักบวชนักเทศเนี่ยดีนักแลนะครับก็จะเทศนา ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเยอะแยะนะครับ ข้อที่5เขาเรียกว่า เป็นนักธุรกิจนะครับนักธุรกิจก็จะเป็นพวกที่ ชอบต่อรองนะครับใช้คำพูดในการต่อรอง นะครับดีนะครับข้อที่6นะครับเขาบอกว่า เป็นเรื่องของคนที่ชอบเรื่องของวางแผนนะครับ ถ้าพูดถึงก็เป็นนักวางแผนที่ดีนะครับ ข้อที่7ในทีนี้ก็จะมีความ สามารถนะครับในการโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งนะครับพวกนี้ก็ถือว่าใช้วาจานะครับหรือสติปัญญาในการ สื่อสารได้ดีนะครับถ้าพูดถึงนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ